ตอนที่ สิบเก้า นักวิจัย fey เป็นอาชีพไลฟ์สไตล์ และพวกเขาสามารถสังเกต แยกแยะ และวิเคราะห์ fey ได้ ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงสามารถสรุปข้อมูลมากมายเกี่ยวกับ fey ได้ อาชีพไลฟ์สไตล์ เช่นนักวิจัย fey ที่มีความรู้ได้รับการเคารพเสมอ หลินหยวนผู้ซึ่งสามารถระบุทักษะเฉพาะตัวของ fey เกรดบรอนซ์ได้ทันที ได้สร้างความประทับใจให้กับหยางหมิงไค ในสายตาของเขา ความสามารถนี้ทำให้หลินหยวนเป็นบุคคลที่น่าเหลือเชื่อ หลินหยวนจับมือและพูดว่า พี่ใหญ่หยางเราไปกันเลยดีกว่า ไม่อย่างนั้นสลาเมนเดอร์ไฟสวมมงกุฎที่คุณเรียกออกมา จะส่งผลต่อ fey ระดับต่ำโดยรอบ หยางหมิงไคมองไปรอบๆพร้อมกับหลินหยวนและตระหนักว่าเจ้าของร้านข้างๆกำลังมองเขาด้วยสายตาที่ไม่พึงประสงค์ หยางหมิงไคยิ้มอย่างเขินอายและขอให้หลินหยวนขี่หลังสลาเมนเดอร์ไฟสวมมงกุฎอย่างรวดเร็ว สำหรับกล่องเก็บจิตวิญญาณสามกล่องที่มีแมงมุมพ่นใยและกระทิงชาร์ปล็อกนั้น หางของสลาเมนเดอร์ไฟสวมมงกุฎดึงพวกมันเข้ามา หลังจากที่หลินหยวนชี้ไปทางนั้น หยางหมิงไคก็กระตุ้นสลาเมนเดอร์ไฟสวมมงกุฎ ซึ่งตอบสนองด้วยการควบได้อย่างรวดเร็ว เมื่อหลินหยวนเคยขี่ลากีบเท้าหนาเมื่อก่อน เขารู้สึกได้เพียงสายลมที่สดชื่น ไม่น่าแปลกใจเลยที่สลาเมนเดอร์ไฟสวมมงกุฎที่วิ่งอยู่นั้นเร็วมาก เกินกว่าที่ลาที่มีกีบเท้าหนาจะทำได้ การนั่งอยู่บนหลังสลาเมนเดอร์ทำให้เขาได้รับผลกระทบของกระแสลมพัด กระทบเข้ากับร่างกายของเขา มันทำให้เขารู้สึกกดดัน ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณระดับดี หากไม่ใช่เพราะหยางหมิงไคตั้งใจปิดกั้นกระแสลมให้กับหลินหยวน เขาคงจะตกลงมาจากหลังของสลาเมนเดอร์ไฟสวมมงกุฎแล้ว สายลมที่โหมกระหน่ำในระหว่างการเดินทาง ไม่เพียงแต่จะทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนล้าทางจิตใจของหลินหยวนสลายไปเท่านั้น แต่ยังทำให้หัวใจของเขาได้รับการกระตุ้นอีกด้วย การขี่ fey ควบคู่ไปกับสายลม เป็นการใช้ชีวิตแบบลูกผู้ชาย หลังจากที่ไปถึงตรอกที่หลินหยวนอาศัยอยู่ หยางหมิงไคก็เก็บสลาเมนเดอร์ไฟสวมมงกุฎไป ไม่ใช่ว่าตรอกไม่อนุญาตให้ขี่ fey ทว่ามันก็แคบเกินไป หลินหยวนกระโดดลงจากหลังของสลาเมนเดอร์ไฟสวมมงกุฎ และกระแสลมก็ทำให้ผมของเขายุ่งเหยิง มันทำให้ลักษณะของหลินหยวนดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น หยางหมิงไคกล่าวว่า สลาเมนเดอร์ไฟสวมมงกุฎสร้างกระแสอากาศที่ค่อนข้างรุนแรง เมื่อมันวิ่ง คุณสบายดีหรือเปล่า หลินหยวนส่ายหัวแล้วตอบว่า ผมต้องขอบคุณพี่ใหญ่หยาง นี่เป็นครั้งแรกที่ผมขี่หลัง fey ระดับบรอนซ์ ผมพอใจมากกับการที่ขี่หลังมัน หยางหมิงไคหัวเราะและพูดว่า การขี่สลาเมนเดอร์ไฟสวมมงกุฎนั้นไม่ถือว่าน่าพอใจ เมื่อคุณสามารถขี่สัตว์อสูรที่มีความสามารถในการบิน และได้กลิ่นของอากาศบางๆจากมุมสูง ขณะมองลงไปยังพื้น และนั่นถึงจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจ ลินหยวนเป็นผู้นำทาง พวกเขามาถึงทางเข้าร้านอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาเปิดประตูหลินหยวนก็ไม่ได้ยินฉีมี่หรือจีเนียสร้องเรียก เขาเดาว่าทั้งสองนั้นยังคงหลับอยู่ โชคดีที่หลินหยวนไม่ลืมปิดประตูชั้นสองก่อนจากไป ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะปลุกจีเนียสและฉีมี่ให้ตื่นเมื่อเปิดประตูร้าน หยางหมิงไคเข้าไปในร้านและหลินหยวนเทน้ำสองแก้ว พี่ใหญ่หยางผมไม่มีเครื่องดื่มมากที่นี่ ผมสามารถบริการน้ำแก่คุณได้เท่านั้น หลังจากให้แก้วน้ำแก่หยางหมิงไคแล้ว หลินหยวนก็ดื่มน้ำบ้าง แม้ว่าหยางหมิงไคจะได้รับแก้วน้ำมาแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้จิบ ไม่ใช่ว่าหยางหมิงไคไม่กระหายน้ำ แต่เขารู้สึกงุนงงกับแถวของอัสเนียที่มีคุณภาพระดับเอลิทบนชั้นวางของร้านเล็กๆแห่งนี้ แถวของอัสเนียนั้นเรียงตัวกันอย่างสวยงาม มีเถาวัลย์แน่น และใบไม้ก็หนาแน่นมาก หยาดน้ำยังห้อยอยู่บนใบไม้ขนาดใหญ่ การปรากฏตัวของอัสเนียที่มีคุณภาพระดับเอลิทได้ทำลายบรรทัดฐานของเขาลง คุณภาพระดับ normal และ elite ไม่นับว่าเป็นอะไรได้เลย เป็นที่ทราบกันดีว่าอัสเนียคุณภาพระดับ elite ในแง่ของระดับและคุณภาพที่ตรงตามเกณฑ์สำหรับการเพาะพันธุ์ สิ่งนี้เกินกว่าความคาดหมายของหยางหมิงไค แล้วยังมีอัสเนียคุณภาพระดับ elite กว่า ยี่สิบ กระถาง เป็นภาพที่น่าตกใจ และจะไม่มีใครยอมแลกเปลี่ยนมัน เมื่อเทียบกับอัสเนียคุณภาพระดับ elite เหล่านี้ สามกระถางของจัสมินลิลลี่คุณภาพระดับ elite นั้นดูธรรมดาไปเลย เมื่อหลินหยวนเห็นว่าหยางหมิงไคจ้องมองอัสเนียอย่างไร ราวกับว่าเขาต้องการจะเข้าใกล้และพิจารณาพวกมัน หลินหยวนก็เสนอทันที พี่ใหญ่หยาง ทำไมพี่ไม่ลองเข้าไปใกล้ๆเพื่อตรวจสอบดูล่ะ ก่อนที่กระถางอัสเนียเหล่านี้จะวิวัฒนาการ พวกมันมีรากฐานที่ยอดเยี่ยม ผมมักจะฝังแร่พลังงานในดิน ดังนั้นพวกมันจึงได้รับการพัฒนามาอย่างดี หยางมิงไคเดินเข้าไปใกล้ชั้นวาง พร้อมกับหลินหยวน และสัมผัสใบไม้ของอัสเนีย เขาตระหนักว่าใบมีเนื้อหนาและอวบอ้วน แสดงว่ามีปริมาณน้ำเพียงพอในใบ หยางหมิงไคดึงใบออกมาใบหนึ่ง และเมื่อเขาหักก้านใบ ยางไม้จำนวนมากก็ไหลออกมา ในเวลาเดียวกันเขาก็สังเกตราก ซึ่งแค่รูปลักษณ์ภายนอกก็ดูแข็งแรง ในไม่ช้าเขาก็นึกถึงสิ่งที่หลินหยวนพูดก่อนหน้านี้ และเชื่อมั่นในคุณภาพชั้น elite อัสเนียเหล่านี้ เหนือกว่าอัสเนียคุณภาพระดับ elite ทั่วไป หลังจากตรวจสอบกระถางอัสเนียคุณภาพระดับ elite กว่า ยี่สิบ กระถาง หยางหมิงไคก็ไม่รู้สึกแปลกใจอีกต่อไป ตอนนี้เขากำลังสงสัยเกี่ยวกับต้นกำเนิดที่น่าอัศจรรย์ของเหล่าอัสเนียเหล่านี้แทน อัสเนียคุณภาพระดับ elite เหล่านี้ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดี และเงื่อนไขที่ไม่น่าเชื่อดูเหมือนว่าปรมาจารย์นักสร้างจะดูแลพวกเขาเมื่อไม่นานมานี้ โดยธรรมชาติแล้วหยางหมิงไคไม่คิดว่าหลินหยวนจะเป็นปรมาจารย์นักสร้าง เนื่องจากว่าปรมาจารย์นักสร้างเป็นอาชีพที่น่านับถือที่สุดของสหพันธ์เรเดียนซ์ แม้ปรมาจารย์นักสร้างจะมีอันดับต่ำสุดก็สามารถเปิดร้านค้าที่กว้างขวางในพื้นที่หลักของเมืองเลดบัดได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณในการต่อสู้จำนวนนับไม่ถ้วน จะคิดหาวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับปรมาจารย์นักสร้าง ถ้าหลินหยวนเป็นปรมาจารย์นักสร้างจริงๆ เขาคงไม่ย่อท้ออยู่ในร้านเล็กๆแห่งนี้หรอก ดังนั้นจึงหมายความว่าปรมาจารย์นักสร้างกำลังสนับสนุนร้านนี้ อย่างหมิงไคทำงานอย่างหนักเพื่อกิจการการเพาะพันธุ์ fey มาหลายปีแล้ว แต่ยังไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับปรมาจารย์นักสร้างได้เลย ไม่อย่างนั้นกระทิงชาร์ปล็อกคุณภาพ epic ก็จะมีระดับบรอนซ์นานแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยคิดหาวิธีขอความช่วยเหลือจากปรมาจารย์นักสร้าง แต่น่าเสียดายที่เขาก็ไม่มีวิธีการต่อรอง เพื่อที่จะเชิญปรมาจารย์นักสร้างมา แม้ว่าจะมีเงินดอลลาร์สหพันธ์และเรเดียนซ์ แต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะเชิญปรมาจารย์นักสร้าง ในการเชิญปรมาจารย์นักสร้างจำเป็นต้องมีวัตถุดิบทางจิตวิญญาณ ที่ปรมาจารย์นักสร้างชื่นชอบมากที่สุด และใช้เป็นเครื่องต่อรองในการนัดหมาย วัตถุดิบทางจิตวิญญาณหายาก และอย่างหมิงไคไม่สามารถรับได้ เมื่ออย่างหมิงไคคิดว่าหลินหยวนน่าจะได้รับการสนับสนุนจากปรมาจารย์นักสร้าง เขาต้องการที่จะลองสร้างความสัมพันธ์กับปรมาจารย์นักสร้างผ่านหลินหยวน อย่างไรก็ตามอย่างหมิงไคก็ไม่รู้ว่าจะเสนออย่างไรดี เมื่อหลินหยวนสังเกตเห็นว่าอย่างหมิงไคกำลังเฝ้าดูอัสเนียอยู่เป็นเวลานาน โดยไม่พูดอะไรเขาก็ถามว่า พี่ใหญ่หยาง คุณพอใจกับอัสเนียเหล่านี้หรือไม่ หยางหมิงไคกลับมารู้สึกตัวทันที และตอบสนองหลังจากที่ได้ยินเสียงของหลินหยวน พอใจ พอใจมาก กับคุณภาพของอัสเนียเหล่านี้ มันเกินความคาดหมายของฉันไปไกลมาก สงสัยว่าน้องชายหลินหยวนมีอัสเนียคุณภาพระดับ elite มากกว่านี้หรือไม่ ตอนที่ ยี่สิบ ชื่อตอนว่าธุรกิจขนาดใหญ่ ทันใดนั้นหยางหมิงไคก็กลายเป็นเงียบขรึม ถึงกับเปลี่ยนวิธีการพูดกับหลินหยวน ดังนั้นเขาจึงพูดออกไปว่า พี่ใหญ่หยาง พี่เป็นผู้อาวุโสของผม เรียกผมว่าน้องชายเถอะ ขณะที่ฟังหลินหยวนพูด หยางหมิงไคสังเกตการแสดงออกที่ตรงไปตรงมาของหลินหยวน หยางหมิงไคเป็นคนตรงไปตรงมา ดังนั้นเขาจึงตบไหล่หลินหยวนและพูดว่า ฉันรู้สึกสบายใจที่จะเรียกคุณว่าน้องชาย ลินหยวนหัวเราะคิกคัก พี่ใหญ่หยาง คุณบอกว่าคุณต้องการอัสเนียคุณภาพระดับเอลิทมากกว่านี้ ผมมีมัน แต่ผมสงสัยว่าพี่ชายต้องการกี่กระถาง ลินหยวนได้วางแผนที่จะอยู่บ้าน เพื่อเพิ่มระดับความเชี่ยวชาญจิตวิญญาณฉี ให้กลายเป็นระดับดี หลังจากส่ง fey ให้กับจือฉี ดังนั้นเขาจะต้องพัฒนา fey ในปริมาณที่มาก ถึงเวลาแล้วที่จะต้องผลิตอัสเนียคุณภาพระดับเอลิทให้มากขึ้น หยางหมิงไคยื่นนิ้วหนึ่งนิ้วอย่างระมัดระวัง เจ็ดสิบกระถางรวมเป็นหนึ่งร้อยกระถาง น้องชายคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ก่อนที่หลินหยวนจะพูด หยางหมิงไคก็เสริมข้อความอื่นอย่างรวดเร็ว น้องชายอัสเนียของคุณเป็นคุณภาพระดับเอลิท หากคุณขายมันใน Star Web คุณจะได้รับประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์สหพันธ์ต่อกระถาง ฉันไม่สามารถยอมให้น้องชายประสบความสูญเสียได้ ดังนั้นฉันจะเพิ่ม สามพัน ดอลลาร์สหพันธ์สำหรับแต่ละกระถาง น้องชายคิดว่า สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหพันธ์สำหรับแต่ละกระถางเป็นที่ยอมรับหรือไม่ หยางหมิงไคเสนอราคาสูงสุดในใจทันที อันที่จริงนั้น ราคานั้นต่ำกว่าราคาซื้อขายที่สูงบน Star Web เล็กน้อย อย่างไรก็ตามหยางหมิงไคเสนอราคาที่สมเหตุสมผล ซึ่งเป็นราคาเฉลี่ยสำหรับอัสเนียคุณภาพระดับเอลิท หยางหมิงไคกำลังจะเปิดฐานเพาะพันธุ์ fey อีกแห่ง และนั่นจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหพันธ์สำหรับแต่ละหนึ่งร้อยกระถาง เป็นราคาที่สูงสุดที่หยางหมิงไคสามารถให้ได้ ลินหยวนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและรู้สึกว่าข้อเสนอนั้นสมเหตุสมผล ถ้าเขาต้องขายพวกมันใน Star Web เขาจะต้องเสียความพยายามอย่างมาก นอกจากนี้แทนที่จะเสียเวลา เขาจะสามารถพัฒนากระถางอัสเนียได้มากขึ้น พี่ใหญ่หยาง ราคาของคุณเป็นที่ยอมรับ อย่างไรก็ตามถ้าพี่ใหญ่หยางต้องการอัสเนียหนึ่งร้อยกระถาง พี่จะต้องให้เวลาผมเจ็ดวันก่อนที่พี่จะเข้ามารับสินค้า หลินหยวนต้องใช้เวลาสองวันเพื่อไปเยี่ยมโรงเรียนของจือฉี และกลับมาเขาก็ต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงเล็กน้อย เพื่อพัฒนากระถางอัสเนียแต่ละกระถาง หลังจากหักอัสเนียกว่า ยี่สิบ กระถางที่มีอยู่แล้ว หลินหยวนจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบ กว่าชั่วโมง เพื่อที่จะพัฒนาส่วนที่เหลือ ดังนั้นเวลาที่หลินหยวนมีสามารถเร็วสุดได้แค่เจ็ดวันเท่านั้น เจ็ดวันอย่างนั้นเหรอ หยางหมิงไคมั่นใจมากขึ้นว่า ปรมาจารย์นักสร้างกำลังสนับสนุนหลินหยวน นอกจากนี้หลินหยวนดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดอย่างยิ่งกับปรมาจารย์นักสร้าง มิฉะนั้นจะไม่สามารถส่งมอบคำสั่งซื้อจำนวนมากได้ เจ็ดวันนั้นเร็วเกินไป ภายใต้สถานการณ์ปกติ ผู้จัดหารายอื่นจะพบว่าเป็นไปไม่ได้ ที่จะส่งมอบ แม้ว่าจะมีเวลาสองเดือนก็ตาม มันต้องเป็นวิธีการศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน ลินหยวนพยักหน้าเมื่อเจ็ดวันถึงขีดจำกัดของเขาแล้ว ลินหยวนก็คิดว่าหยางหมิงไครู้สึกว่ามันค่อนข้างช้า แต่หยางหมิงไครู้สึกว่ามันเร็วเกินไป ในขณะนั้นประตูชั้นสองก็ถูกเปิดออกอย่างนุ่มนวลก่อนที่จะปิดลงอย่างระมัดระวัง ร่างเล็กวิ่งลงบันไดอย่างรวดเร็ว และกระโจนเข้าสู่อ้อมกอดของหลินหยวน หลังจากเสียงเหมียว จีเนียสจับมือหลินหยวนและพูดว่า หยวน ฉีมี่ยังหลับอยู่เลย ฉีมี่เป็นคนขี้เกียจ จีเนียสตื่นแล้วจีเนียสขยัน หลินหยวนเอื้อมมือไปเกาจมูกของจีเนียสเบาๆ จีเนียสก็ร้องเหมียว ก่อนที่จะนั่งอยู่ในอ้อมอกของหลินหยวนอย่างเชื่อฟัง และเขาก็รู้สึกพึงพอใจ เมื่อจีเนียสมาที่บ้านแห่งนี้ มันค่อนข้างกลัวคนแปลกหน้า แต่ตอนนี้จีเนียสคุ้นเคยกับมันแล้ว สัตว์อสูรดูแลทำความสะอาดเป็นสิ่งที่พลเมืองสหพันธ์แต่ละคนครอบครอง และหยางหมิงไคก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นเช่นกัน อย่างไรก็ตามสัตว์อสูรดูแลบ้านของหยางหมิงไคได้เสียชีวิตลงระหว่างการบุกรุกของแมลงต่างดาว น้องชาย สัตว์ร้ายดูแลบ้านของคุณยอดเยี่ยมมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นสัตว์อสูรที่สวยงามเช่นนี้ เมื่อจีเนียสได้ยินความคิดเห็นของหยางหมิงไค เขาก็เหลือบมองหยางหมิงไคก่อนจะฝังหัวลงไปในอ้อมอกของหลินหยวนด้วยความรัก ผมรู้สึกว่าจีเนียสเป็นสัตว์อสูรร้อยปริศนาที่น่าเหลือเชื่อและน่ารักที่สุด ขณะที่พูดหลินหยวนก็ลูบขนสีเทาเงินของจีเนียส เมื่อจีเนียสถูกพาไปที่ร้านขายสัตว์อสูร ในตอนนั้นมันตัวเล็กและถูกทอดทิ้งแล้วก็มีขนยุ่งๆที่ไม่มีใครต้องการ อย่างไรก็ตามจีเนียสได้ทำลายบรรทัดฐานของสัตว์อสูรร้อยปริศนา และได้กลายเป็นสัตว์อสูรร้อยปริศนาระดับ normal ตัวแรกในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น ไม่ใช่จุดสิ้นสุด ในฐานะผู้ทำพันธสัญญาและหุ้นส่วนของจีเนียส เมื่อใดก็ตามที่มีคนยกย่องจีเนียส หลินหยวนก็จะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวจีเนียสมาก หลังจากนั้นหลินหยวนและหยางหมิงไคทำการซื้อขาย รวม ยี่สิบสาม กระถาง คุณภาพเอลิสอัสเนีย ในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหพันธ์ หลังจากหัก สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหพันธ์สำหรับแมงมุมพ่นใยและกระทิงชาร์ปล็อก คุณภาพระดับ elite แล้ว หยางหมิงไคก็ใช้บัญชี Star Web เพื่อโอนเงิน สี่แสนเก้าพัน ดอลลาร์ให้กับหลินหยวน เดิมทีหยางหมิงไคต้องการโอนเงินมัดจำสำหรับอัสเนีย เจ็ดสิบเจ็ด กระถางที่เหลือให้กับหลินหยวนซึ่งคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา แต่หลินหยวนปฏิเสธแนวคิดนี้ หลินหยวนกล่าวว่าเงินสำหรับอัสเนียที่เหลือจะถูกชำระรวมกันเมื่อหยางหมิงไคกลับมารับสินค้า หลังจากเพิ่ม สองหมื่น ดอลลาร์สหพันธ์ที่หลินหยวนมีอยู่แล้วในบัญชี Star Web ของเขา ตอนนี้เขาก็มีเงิน สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหพันธ์ นี่เป็นความมั่งคั่งจำนวนหนึ่งที่หลินหยวนไม่กล้าจินตนาการว่าเขาจะครอบครอง หลินหยวนช่วยหยางหมิงไคย้ายอาสเนียจากชั้นวางไปยังด้านหลังของสลาเมนเดอร์ที่รออยู่ที่ซอย หลังจากที่ส่งหยางหมิงไคออกไป หลินหยวนก็กลับไปที่ร้านทันที หลินหยวนมีตารางงานที่แน่นมาก เขาจะต้องรักษากระทิงชาร์ปล็อกระดับ elite คุณภาพ epic นี้ หลังจากรักษากระทิงชาร์ปล็อก เขาต้องรีบไปโรงเรียนของจือฉี หลินหยวนมีเงินแล้ว แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคต เงินนั้นไม่เป็นปัญหาสำหรับครอบครัวอีกต่อไป ดังนั้นหลินหยวนจึงวางแผนที่จะเช่า fey นกระดับบรอนซ์ ด้วยวิธีนี้เขาจะสามารถลดการเดินทาง เจ็ด ชั่วโมง เป็นการเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมงได้ หลินหยวนเขาหากล่องเก็บจิตวิญญาณของแบรนด์การขนส่งนกกระจอกเทศ และปล่อยกระทิงชาร์ปล็อกที่บาดเจ็บสาหัสซึ่งนอนอยู่ในนั้น เมื่อกระทิงชาร์ปล็อกถูกปล่อยออกมา มันก็ยึดพื้นที่ร้านค้าส่วนใหญ่ของหลินหยวนทันที กระทิงชาร์ปล็อกเป็นเพียงลูกกระทิง และขนาดของมันก็ยังไม่ถึง สอง เมตร ซึ่งหมายความว่ามันมีอายุประมาณ สอง ปี ขนาดของกระทิงชาร์ปล็อกที่โตเต็มวัย จะมีความยาวอย่างน้อย สองจุดห้า เมตร อย่างไรก็ตามกระทิงชาร์ปล็อกนี้มีเขาหักสองเขา แล้วร่างกายของมันก็มีบาดแผลเล็กๆ ที่อาจจะทำให้ทุกคนตกใจ หลินหยวนมองไปยังกระทิงชาร์ปล็อก ขณะที่มันกำลังมองเขาอยู่ เห็นอย่างชัดเจนว่ากระทิงชาร์ปล็อกรู้สึกประหม่าเล็กน้อย และโบกศีรษะในขณะที่รู้สึกไม่สบายใจ หลินหยวนวางมืออย่างระมัดระวังบนเขาที่หักของกระทิงชาร์ปล็อก และค่อยๆย้ายจิตวิญญาณฉีของเขาไปยังกระทิงชาร์ปล็อก เมื่อกระทิงชาร์ปล็อกสัมผัสถึงพลังงานจิตวิญญาณ มันก็ค่อยๆลดความระมัดระวังลง fey ระดับ elite สัมผัสได้ถึงเจตนาที่เป็นมิตรของหลินหยวน ดังนั้นมันจึงไว้วางใจจึงนอนลงอย่างเชื่อฟัง ขณะที่หลินหยวนดูดซับพลังงานจิตวิญญาณฉีอย่างรวดเร็ว เขาก็ปล่อยพลังงานฉีเข้าไปในกระทิงชาร์ปล็อก สิบนาทีต่อมาบาดแผลเล็กๆบนกระทิงชาร์ปล็อกก็ค่อยๆฟื้นตัว เนื่องจากพลังงานจิตวิญญาณฉีของหลินหยวน ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง กระทิงชาร์ปล็อกยังคงนอนอยู่ที่นั่นในสภาพที่อ่อนแอ ทันใดนั้น มันก็ส่งเสียงร้องที่เจ็บปวดออกมา